เอาละครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็น mod อนิเมะนะครับผมไม่รู้ว่ามีอนิเมะอะไรบ้าง อ่ะดูกันมีเบจิต้าผมฟ้าด้วยนะเนี่ยใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้ไม่รู้จักนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นนารูโตะอันนี้ก็นารูโตะนารูโตะมีซันจิมีโรโลโรโรโนอาโซโลด้วยเป็นไงแล้วก็นารูโตะเรื่องนารูโตะนี่มีสี่ตัวเลยนะเนี่ยมีสี่คน onepiece มีสอง dragonball มีสี่คนมีเซลด้วยนะแล้วก็โกคูซูเปอร์ไซย่าครับประมาณนี้สิบเอ็ดผู้เล่นของเรา ตัวสำรองก็น่าจะมีแค่ตัวเดียวนี่แหละตัวนี้แต่ใช้แค่สิบเอ็ดคนพอ สำรองไม่ต้องหรอกนะครับก็ขอบอกอีกอย่างหนึ่งเลยใครที่คิดจะให้ผม ทำคลิปสอนดาวน์โหลดอีก ไม่ทำแล้วนะ ไอสัตว์ช่องกูโดนแบนไปเจ็ดวันเนี่ยเพิ่งกลับมาลงคลิปได้แหละ โอ้โหพวกมึงก็ขอกันจังเลย แล้วกูโดนแบนในใครรับผิดชอบถามหน่อยดิขอบ่นหน่อยเถอะไปหาโหลดกันเอาเองแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมหรือ mod หรือเคียอะไรก็ตามไปหาโหลดกันเอาเองยังไม่สอนแล้วผมโดนเตือนไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อีกสองครั้งช่องผมโดนปิดแน่นอนว่าไม่มีใครรับผิดชอบแทนผมได้ ซึ่งผมก็ต้องรับผิดชอบจากตัวเองก็คือจะไม่ทำคลิปสอนดาวน์โหลดแล้วนะครับแล้วแต่ใครจะขอมา ถือว่าเป็นคำขาดในคลิปนี้นะครับ แม่งโดนแบนไปเจ็ดวัน ไม่ลงคลิปเลยคนดูก็หายแล้วทีนี้ กลับมาลงคลิปไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าอ่ะก็ขอฝากกดไลค์คลิปนี้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยหลังจากห่างหายไปเจ็ดวันเต็มๆกลับมาลงคลิปได้แล้วท่านผู้ชมติดตามด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยมาดูว่า mod อนิเมะในภาคนี้หน้าตาจะเหมือนสักแค่ไหนกันนะครับแล้วก็จะสนุกแค่ไหนกันไปลุย
さあ緊張のキックオフです。
มาครับผมท่านผู้ชม kick off
勝利の女神はどちらに微笑むのでしょうか。
อุ้ยแล้วเสื้อเป็น
実況は角間啓太でお送りします。
เสื้ออนิเมะด้วยนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ผมยังไม่เล่นเลยนะลง mod มายังไม่เล่นเลยนะครับ เอ้ยเท่นะเท่นะเป็นเสื้อของนารูโตะเลยนะ
両者とも一歩も譲らない。
นี่ โงกุล หรือโกคู ร่างอวตารไหมไม่มีจัดไป หืมรูปมาซะใหญ่เลย เดี๋ยวนะไม่ค่อยเหมือนเนาะ เดี๋ยวผมจะพยายามใช้ให้ครบทุกตัวนะท่านผู้ชม เหมือนเอ่อใช้ถ้าไม่ตายอ่ะ เรียบร้อยฮะ
ゴール！先制点が決まった。
นี่ไหมดูชุด
帝国学園のキックオフで試合再
ลายคามุย เบจิต้า โอ้โห กำลังจะเกิดเลย
ここは鮮やかに突破した。
มาซันจิขาดำ
遅い。パンサーブリザ
นี่ซันจิขาดำ <laughs> แต่ตัวไม่ค่อยสูง
やせるか。
ซันจิฉบับขาสั้นครับ
この調子でいくぜ。
เฮ้ยก็เหมือนอยู่นะ คิ้วม้วนด้วย
帝国学園のキックオフで試合再開です。
<laughs> คิ้วม้วนด้วยเหมือนนะ มาลองตัวนี้ดิ เหมือนเด็กเลยว่ะตัวเนี้ย โอ้มีร่างอวตารด้วย
暗黒神ダーク
ร่างโคลนเป็นชู โอ้โห ตัวโหดซะด้วย
魔王の斧。
โอ้เปลี่ยนลูกบอลด้วยเหรอ
強烈な必殺シュート。
ลูกบอลก็เหมือนจะเป็นของอนิเมะเหมือนกันนะเนี่ย เป็นของมอสเนี่ยเห็นไหม เพิ่งสังเกต ยิงไปสามประตูแล้ว เอาทำไมมันเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นสีแดงดำ เอ้ย แดงขาว เอาเนี่ย เห็นไหม <laughs> อะไรวะ สกินลูกบอล
試合再開です。
เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวไม่เปลี่ยน
さあ追いつけ。
โอ้โห เปิดอันติยัดเลย
一方的な試合になってきました。
โอเซล ดูเซล เซล เหมือนมอสมาแค่หัวนะครับ ก็มันต้องใส่เสื้อนะ
なんというシュートだ。
นี่เจอโลโลโนอา ฉบับทากิมุไคหรือเปล่าเนี่ย
無限座。
เชี่ยหน้าอย่างเผาโลโลโนอา โซโล ดูดิ เหมือนเปลี่ยนแค่สีผมอะ โอ้ไม่มีตัวเต็มเลย มาตัวนี้มีท่าหรือเปล่า โอ้เวลสาม ร่างอวตารมีไหม ไม่มียิง Excalibur ผมไม่รู้จักชื่อนะ เพราะว่าผมไม่ได้ติดตามการ์ตูนนารูโตะนะครับ ไม่ได้ดูอนิเมะเลย ดูผ่านๆ รู้แค่รู้รู้ตัวละครแค่ นารูโตะ อะไรวะ ซากุระเหรอ <laughs> หรืออะไรจำไม่ได้นะครับ ไม่ได้ดูเลย ดูแค่ผ่านๆนะครับ
試合再よし。
กีตาร์บอลมา
スクリュードライバー。
บอกไว้ก่อนนะครับ บอกไว้ภายในคลิปนี้เลย ผมจะไม่อยากพูดบ่อย สำหรับการวิธีโหลดหรือลงมงลงมอดอะไรก็ช่าง ไม่ต้องมาคอมเมนต์ให้กูสอนแล้ว ไม่สอนแล้ว ไอ้เชี่ย โดนแบนไปเจ็ดวัน รอบที่สอง ถ้า ถ้าผมทำอีกนะ มันจะโดนแบนอีกสามสิบวัน รอบที่สามก็คือช่องผมจะโดนลบนะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยคลิปนี้ จะไม่มีการสอนดาวน์โหลดเกมใดๆทั้งสิ้นในช่องผม แต่งงสอนโหลดมอดแม่งไม่โดน สอนโหลดเกมแม่งเรียบร้อยเลย
帝国学園のキックオフで試合再開です。
คำขาดนะท่านผู้ชม ห้ามคอมเมนต์ไปหาโหลดกันเอานะครับ สอนลงมอดได้อยู่ ได้แหละนะครับ <laughs> ได้แหละ ไม่น่าโดนนะ แต่ก็ต้องดูก่อนว่าสอนลงมอดผมจะสอนหรือเปล่านะครับ ผมก็กลัวอยู่เหมือนกันเนี่ย ผมเพิ่งโดนเนี่ยเจ็ดวันเพิ่งโดนปลด เพิ่งปลดแบนได้เนี่ย
キラースライド。
แต่นารูโตะค่อนข้างเหมือนนะเนี่ย เซล
我らの力。
สารรอเลย เอ้ย มีแค่ท่าเวลสองเหรอ
一方的な試合になってきました。
นี่เป็นไงเซล มาแค่หัวครับ <laughs> เอ้ย แต่เอาจริงเหมือนอยู่นะ หน้า หน้าเหมือนอยู่นะ ถ้าไม่ติดว่ามาแค่หัวนะ เหมือนจริง เหมือนลูกบอลมันจะเปลี่ยนแค่ตอนใช้ท่าไม่ตายอ่ะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม พอไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายมันก็กลับสู่สภาพเดิมนะครับ มีไหม โอเค นางวตารไม่มียิง
思い知るがいい。ヘブンドライブ。
ยิมดักแองเจิลจำชื่อไม่ได้ สวรรค์บัญชา ใช่ไหม บีสแฟง เอ้ย เข้าทุกท่าเลยปะเนี่ย
決まった。試合になってきました。
ยิงเลย เดี๋ยวมันชน เข้าฐานดำ
ビーストファング。決まった。さあ追いつけるか。よし、今だ。スクリュードライバー。ここは止めた。
เต็มไวยังวะโกคูตัวนี้ดิ
さあ前半終了目前。
นี่ถึงเวลสองจัดไป
リフレクトバスター。強烈な必殺シュート。ビーストファング。
อุ้ย ไม่เข้า น่าจะไกลไป ท่ากากด้วยแหละ สวยเซล หมาดำใช้ไปแล้ว มาตัวนี้บ้าง มีแค่เวลหนึ่งเหรอ ยิบหาย
デスソード。
ดาบมรณะพิฆาต บีดแฟง ใช้ได้เรื่อยๆเลย ถ้าต้องห้ามไม่ใช่หรอเกนดา
キーパー止めた。行くぞ。
行くぞ。さあロスタイムに入りました。
โอ้โห
キラースライド。
สไลด์สังหาร โอ้โห ยิงแดนตัวเองเวลหนึ่งด้วย ร้อยกระสุนพิฆาต
強烈な必殺シュート。止めてみせる。マジンザ
อัดมารสยบฟ้า หน้าโคตรเผา หน้าโลโลโนอาโซโลโคตรเผา ซันจิขาดำ เอา เอา สัตว์ อะไรวะน่ะ อุตส่าห์สามสิบนาทีนานมาก โอ้โห กว่าจะเป่าหมด อ่ะ โอเค มีสำรองตัวหนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนลงมาแทนตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มีตัวเดียวพอดี ใช้หน่อยแล้วกัน ไหนๆก็เศษมาแล้ว มา เปิดฉากมาก็เอาเลย เดี๋ยวลองใช้ร่างอวตารแดนตัวเองนี่จะเข้าไหม
最高のチーム
จะเจาะบีดแฟงเข้าหรือเปล่า อ้าว แล้วทำไมรูปมันเปลี่ยนอ่ะ
ダークエクソダス。
เฮ้ย <laughs> จู่ๆรูปก็เปลี่ยน เห็นไหมเมื่อกี้ฝั่งขวา
魔王の斧。
รูปเปลี่ยนเฉย ตอนครึ่งแรกรูปจะเป็นเหมือนเด็กเลยนะ อ้าว ยิงต่อด้วย เบจิต้า
トルネード。
อัคคีสลาตัน
シュートチェンジ。ビーストファング。
โอ้โห แดนตัวเองยังเข้า อ๋อ ลืม <laughs> ยิงต่อด้วยเบจิต้าเมื่อกี้ เนี่ยเห็นไหม รูปนี้มันยังเป็นไอ้นี่อยู่เลย ทำไมตอนยิงเมื่อกี้รูปมันเปลี่ยนมาละ มา โงกุล โอ้โห
私はお前たちのサッカーを信じている。
นารูโตะยังไม่ได้โชว์เลยนี่
一方的な試合になってきました。
มันหาท่าประสานอยู่ แต่เราไม่มีท่าป้องกัน โอเค เซล จัดไป
ディメンションカット。まさに鉄壁のディフェンス。
มา นารูโตะ โอ้ เหี้ย สีเสื้อเหมือนกันด้วยประเด็นอะ ล้ำหน้า หมดแล้ว พลังนารูโตะ อ๋อ ยังไม่หมด โอเค
喧嘩上等。
มีถึงแค่เวลสอง จัดไป
ギガトン
โอ้ เอนโดนี่หว่า
ヘッド。
อีกาตันเฮด
凄まじいやせるか。ビーストファング。
บีสแฟง เอ้ย กิกาตันเฮดจอบบิดแฟงได้หรอ แรงอยู่นะเนี่ย
決まったぜ。
เหมือนสุดก็น่าจะเป็นนารูโตะนี่แหละท่านผู้ชม <laughs> นอกนั้นไม่น่าเหมือนนะครับ นารูโตะนี่เหมือนสุดแล้ว มาซันจิ
一方的な試合になってきました。遅い。
พายุหิมะ เสือดำ
凄まじい威力だ。
อายุหิมะเสือดำหรือเสือขาวอะ เสือมันเป็นสีขาว เสือกับอะไรเนี่ย หมี หมีใช่ไหมบีดแฟงเนี่ย หรืออะไรวะ ลืมดู คิ้วม้วนมาเลยเห็นไหม โคตรเหมือนซันจิ
帝国学園のキックオフで試合再開です。
ร้อยกระสุนมาอีกแล้ว
ショット。凄まじい威力だ。止めて
ถ้าไม่ตายโซโลอะไรวะ ศาสตร์กระโลกกระนาบ ชื่อโคตรยาว
ハンド。キーパーナイスセーブ。
Excalibur
強烈な必殺シュート。
น่าจะเป็นเสือเหมือนกัน บิดแฟง เสือดำ นี่เสือดำของจริง แม่งหน้าขาวแป้นมาเลยตัวเนี้ย
試合再開。
<laughs> อุ้ย ตัวนี้ยังไม่เต็มเลย ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ยัดรอเลยแล้วกัน
一方的な試合になってきました。俺の必殺シュートは止められない。
โอเค อ๋อ ใช้ไปแล้วนี่ ลืม สวรรค์บัญชาไง <laughs> ลืมไปได้ไงวะเนี่ย
強烈な必殺シュート。
มา สำรองพลัง พลังเต็มพอดี โอ้โห เหี้ยเกิน
試合になってきました。
โอเค สำรองเพียงตัวเดียวในทีม จะเป็นท่าอะไรเอ่ย เอ้า มันเป็นโกเหรอ <laughs> เวนเอ้ย ก็เพิ่งเห็น
なってきました。
やろうぜ。
นะ รอบนี้เมกะตันเฮดไปกิน
メガトンヘッド。
ว่าอยู่ชั้นไม่ขึ้นเลย มันเป็นโกนี่หว่าตัวนั้นอะ
シュート。
เฮ้ย เมกะตันเฮดยังเจาะบีดแฟงเข้าเหรอท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย
まだまだこれからだ。
帝国学園のキックオフで
เอาเรื่องว่ะนารูโตะ
さあ追いつけるか。
มันอัพเต็มหมดแล้วนะเว้ย ฝั่งตรงข้ามก็เต็มนะครับ ฝั่งผมก็เต็มแบบอัพเต็มทุกตัว มาตัวนี้เต็มอีกแล้ว โคตรไว เรื่องสองไวแล้วกัน โอดินซอสเหรอ ไม่ใช่ เมื่อกี้เหมือนได้ยินว่าโอดินซอสนะเมื่อกี้ แต่ชื่อท่ามันน่าจะโอดินอะไรสักอย่างนั่นแหละ ชื่อภาษาไทยอะ จำไม่ได้ โอ้โห
百裂ショット。強烈な必殺シュート。
โลโลโนอาโซโล
止めてみせる。
เกลียดหน้ามึงมาก เกลียดหน้าโซโลมาก
マジンザハンド。キーパー止めた。さあ、後半終了目前。このまま終わってしまうのでしょうか。
มาเบจิต้า อู้เกือบโดนแล้ว Maximum Fire
強烈な必殺シュート。ビーストファング。決まった。
มันเข้าทุกลูกเลยปะเนี่ย <laughs> บีดแฝงกากจังวะ
帝国学園のキックオフで試合再開です。
เอ้ยแต่เบจิต้าก็เหมือนอยู่นะ มาเด็กกระโปก เอ้า เดี๋ยวดูรูปเนี่ยเห็นไหมทำไมรูปมันเป็นแบบนี้วะ
ブリタニア
ทำไมรูปมันเปลี่ยน เอ้ย ดูเหมือนหน้าจะเปลี่ยนไปด้วยนะ เอ้า ไม่เปลี่ยนแล้วหรอ
ここは鮮やかに突破した。
รู้สึกว่าจะเปลี่ยนแค่ตอนใช้ท่าไม้ตายนะนะ
いっけー。邪魔だ。デスピアー。凄まじい威力だ。ビーストファング。
เรียบร้อยครับ
決まった。ハットトリックだ。
行くぞ。
เฮ้ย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 ไม่มีท่าป้องกันสักตัวเลย โซนมรณะ ฉบับเทโคคุ
デスゾーン。
โลโลโนอา หยุดเอาไว้ให้ได้
止めてみせる。
อย่าให้มันตีไข่แตก
無限ザハンド。
ปานวารีกระบวนท่าที่ห้า ไม่ใช่แล้วคนละเรื่อง
ナイスセーブだ。
สิบห้าศูนย์ เย็ดเค ยิงแหลกเหมือนกันนะเนี่ย มาเซล จัดไป เวลาไม่หมดสักที
幻ショット。なんというシュートだ。やらせるか。ビーストファング。
นี่ยิงแดนตัวเองมาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่า ไม่เข้าครับ
キーパー、ここで試合終了のホイッスル。
โอเค จบเกม สรุปตัวสำรองไม่ได้ใช้ครับ มันเป็นโก อู้ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งเลยนะ เป็นประตู สิบห้า พลาดไปแค่ สิบ ครับท่านผู้ชม อย่างโหด โอเคครับผมท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นของอนิเมะนอกเรื่องนักเตะแข้งสายฟ้านะครับผม ก็ถือว่าสนุกมากวันนี้บอกเลยว่ามัน ดาร์ฟมาแทนแบบตัวละครที่มันโหดแล้วมันมีท่ายิงเยอะอะ ผมว่า mod เนี้ยสนุกกว่า mod อนิเมะที่ผมลงไปคลิปแรกอะไอ้ที่มีทันจิโร่ด้วยอะเออที่มีทันจิโร่มีลูฟี่ด้วยอะผมว่า mod นี้สนุกกว่านะครับแล้วมีครบด้วยครบสิบเอ็ดคนด้วยนะครับ คลิปนั้นน่าจะได้ประมาณ เจ็ดแปด คนมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะก็ขอย้ำเตือนฝากอีกรอบนึงห้ามคอมเมนต์ ขอวิธีดาวน์โหลดนะครับไปหาดาวน์โหลดกันเอาเองนะครับท่านผู้ชมโดนแบนมาเนี่ยไม่มีใครรับผิดชอบแทนผมได้ประเด็นอะ <laughs> เดี๋ยวช่องจะโดนปิดด้วยมีโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวนะครับเอออีกครั้งหนึ่งก็โดนแบนสามสิบวันรอบนี้ดีนะโดนแค่เจ็ดวันอ้างว้างเลยเจ็ดวันไม่รู้จะทำอะไรเลยไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปเนี่ยถ้าโดนอีกสองรอบก็คือโดนปิดช่องไปเลยนะครับ อ่ะขอฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันก่อนจากลากันไปในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นทีมอะไรอีกฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปละ